สวัสดีครับ สวัสดีนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านทับถอนที่หมู่ห้า
สวัสดีค่ะ
อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัด
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเยี่ยมสวนป้าพา ซึ่งเรามาปลูกมะพร้าวให้เมื่อสิงหา นี่ก็ พฤษภามิถุนา
นี่พฤษภา
กี่เดือน สิ้นนี่เริ่มมิถุนาพรุ่งนี้แล้วกี่เดือนอ่ะ
อ๋อ
เก้าเดือนสิบเดือนประมาณเนี้ย นะประมาณนี้ก็มะพร้าวผ่านไปเกือบปีป้าพาเป็นยังไงมั่ง มันโตเติบโตดีไหมครับ
เติบโตดีจ้ะ
อืม
อ่า เติบโตดี สวย นั่นน่ะดูสิ
ปีกว่าไม่ถึงปีดี ถือว่าเติบโตดีนะ เมื่อกี้ไปดูใบมันเขียวดีไหมป้าพา
อ่า ใบเขียว
มีปัญหาเรื่องของ
ก็มีด้วงบ้างนะ
ครับ
มีด้วงบ้างป้าพาก็ฉีดยาก็ใส่ลูกหมิ้นไป
ครับ อาใส่ลูกเหม็น
อ่า ใส่ลูกหมิ้นต้นหนึ่งสามลูก
ต้นหนึ่งสามลูกใส่ตรงไหนครับป้าพา
ใส่ไอใส่ที่ยอดน่ะ ยอดมะพร้าวน้องเบียร์น่ะ
ใส่ระวังใบเลี้ยงกับตัวตรงกลาง
เออ
คือแขวนไว้หรือใส่เป็นลูกเลย
ไม่ค่ะใส่ลงไปในในต้นมะพร้าวเลย ใส่ก็คือว่าเราจะวางไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กก็คือจะวางไว้ประมาณนี้ เพื่อกันมดที่อยู่ในตามดินเนี่ย จะไปหมดเลยอะค่ะ แล้ว ก็จะใส่ไว้ในใบแบบนี้ค่ะ ก็ลูกหนึ่งแกสั่งไว้ว่าสามต้นสามสามลูกต่อหนึ่งต้น
ต้นหนึ่งสามต้นหนึ่งต้นเอา
แล้วก็สอดสอดไปในไว้ในอ่าง
ใช่ค่ะ มันจะกันมันมันคือมันจะมันมันอาจจะไม่ได้ฆ่าแมลงโดยตรงเลย
ครับ
เพราะว่ามัน
มันไล่มันไล่
มันไล่เฉยๆที่ว่าแต่ว่ามันคือคือเราอยากจะลดการใช้สารเคมี
อืม ดีมากเลยครับป้าพาดีมากคือน้องเบียร์เจอด้วง
อยากจะแบบไปให้มัน ใช่ค่ะ เจอด้วงแล้วก็ปกติก็จะฉีดอยู่แต่ว่าเบจะเปลี่ยนเป็นแบบ
อืม
ให้มันเป็นไม่ไม่ไม่ใช้สารเคมีมากนัก
ครับ
ก็เลยป้าพาแกเลยให้ลองใส่ลูกเหม็นดู
อืม
อ๋
มันมันมันผลปรากฏว่ามัน
อืม
ออู้ดีมากเลยป้าพาคือปกติเราจะฉีดไล่แมลงใช่ไหม
ก็โอเค ใช่ค่ะมันก็ประหยัดทั้งยาแล้วก็ประหยัดทั้งแรง
อืม
โอเคเลยโอเคเลยลูกเหม็นแพงไหมครับ
พม่าด้วย ก็
ไม่แพงนะ
ไม่นะคะ มันอยู่ได้นานอยู่
ผมว่า
ไม่แพง
เพื่อนๆคงรู้จักนะครับลูกเหม็นผมเคยใช้ตอนเด็กๆนะฮะอืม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 
ที่ใส่ตู้ผ้านั่นพานายที่ใส่ตู้ผ้า ถุงหนึ่งหกสิบกว่าบาท
ก็คือ วางไว้แก้ปัญหาได้
เออ
ค่ะได้ได้
อ่า
ลองดู
ดีเลยแหละ ก็คล้ายๆกันกับฉีดยานี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะอยู่ได้นานกว่า
ได้ดีเลยนะ โอ้โหเยี่ยม โอ้โหเยี่ยมมากเลยอ่ะ แต่ถ้า
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งสามลูกนะพานายนะ
ครับ
ใส่ต้นหนึ่งสามลูก สามเม็ดสามเม็ดเออ
ต้นละสามลูกอ่าอ่าอ่าแล้วมันระเหยเร็วไหมครับป้าพา
ก็ไม่เร็วนะ
ก็สักพักละค่ะนานอยู่
อืม
เขาเรียกระเหิดอะเนาะเออมันนานอยู่เนาะ
ละเหยละเหย
จะค่อยลูกเล็กๆลงเล็กๆลง
อ่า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 อืมป้าพาครับ ตอนที่มาซื้อที่ตรงนี้นี่ที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบเก้าไร่
สิบเก้าไร่ครับ
อืมถึง
แต่แถวนี้ผมเห็นเขาปลูกปาล์มกันเยอะนะครับป้าพาทำไมป้าพาไม่เลือกที่จะปลูกปาล์ม
ป้าพานั้นชอบมะพร้าวชอบดั้งเดิมโบราณ
ครับ อืมครับ
อืม ชอบดั้งเดิมปาล์มนี่ป้าพาไม่ชอบ
ครับ
ชอบมะพร้าวดั้งเดิมโบราณ
ป้า ครับ
แล้วก็ดูแลก็ง่าย
ครับ
มันไม่คัน
อืม ไม่คัน
อืม มันไม่คัน
ปาล์มคันเหรอป้า
ปาล์มมันก็คันตามผิวเหมือนเลยพานาย
อ๋อเหรอผมไม่รู้เนี่ย
มันก็คัน แล้วมะพร้าวดูแลง่าย
<laughs> อ่า ดูแลง่ายถึงขั้นบางช่วงเวลาไม่ดูแลเลย
อืม ไม่ดูแลเลยเราก็ทิ้งได้
อ่า
อ่า
แล้วระบบน้ำอะครับเราใช้แบบไหน
ใช้น้ำบาดาลน่ะ
ปั๊มบาปั๊มบาดาลแล้วก็
เออเออปั๊มบาดาลปั๊มบาดาล
แล้วก็ดู น้ำเพียงพอดีไหมครับป้าผา
น้ำเยอะค่ะที่นี่น้ำเยอะ
น้ำน้ำเยอะน้ำเยอะ
อืมอืมอืมแล้วอันนี้มันอยู่ใกล้คลองบางกุ้งใช่ไหมครับ
ด้านหลังค่ะที่ตรงเนี้ยมันจะมีที่อีกขั้นหนึ่งก็ด้านหลังก็จะเป็นคลองใหญ่ที่ต่อมาจากแม่น้ำตาปีอะค่ะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
มาจากทางท่าทอง
แล้วมีปัญหาเรื่องน้ำกร่อยน้ำอะไรไหมครับ
มันมันมันมีมันมีสองน้ำอยู่มีน้ำกร่อยน้ำจืด
ครับครับ
เออมันเป็นสองน้ำ
แล้วช่วงน้ำขึ้นเป็นน้ำทะเลหนุนอย่างเงี้ยน้ำก็กร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมะพร้าวมีปัญหาอะไรไหมครับ
มะพร้าวชอบนะคะ
เออมะพร้าวชอบ
อ่ามะพร้าวชอบเนาะที่ถามนี่เพราะว่าอยากจะบอกว่าบางท่านเนี่ยนะครับคือปลูกมะพร้าวที่อยู่ใกล้ๆกับคลองใกล้ๆกับทะเลกลัวว่าโดนน้ำเค็มแล้วมะพร้าวจะตาย
มา
จริงๆแล้วมะพร้าวชอบนะครับชอบน้ำ
มะพร้าวชอบมะพร้าวชอบ
น้ำเค็มนี่มะพร้าวชอบนะ
อ่ามะพร้าวชอบ
ก่อยๆนี่ชอบนะครับ แต่ไม่ได้เค็มแบบเค็มปีปลูกอยู่กลางทะเลนี่คงไม่ไหวเนาะเอ
ไม่ไม่ไม่เค็มข่นาดนั้นนะคะมันจะมี
อนะครับ
อืมอืม
เป็นบางช่วงบางวัน
อ่าฮะ
บางวันก็เป็นน้ำจืดขึ้นมาบางวันก็เป็นน้ำเค็ม
ครับผม อืมแต่มะพร้าวดูผลผลิตเดี๋ยวถ้าที่มองเห็นนะครับ
อืม
คือที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามะพร้าวเนี่ยขึ้นสวยงามมากๆเลยแล้วก็
แม่ไก่เม็ดอ่ะ
เขียวสวยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาจะพาผมเดินชมสวนหน่อยไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าไปเดินดูกันนะครับไป
ไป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 น้องเบียร์
ตรงนี้
ตรงนี้ทำไมมันโล่ง
คือ
ไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
คือตรงนี้เคยถางหญ้าแล้วค่ะแล้วก็มันก็ถางอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามาปลูกป่าฝั่งนี้ระหว่างมะพร้าวด้วยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆหนูก็อยากให้มันมีบ้างกลัวดินมันจะเสีย
อ๋อ ครับ ปลูกป่าเหรอครับ
ปลูกต้นสักค่ะของบอล
เออเห็นเมื่อกี้แวบๆอยู่เนาะ
ค่ะมีต้นสักปลูกอยู่ฝั่งนู้นก็มีประดู่อะค่ะ
อืม อืม
ก็ปลูกสลับระหว่างต้นมะพร้าวไป
ครับ นี่มะพร้าวแค่ยังไม่ถึงปีนะครับมะพร้าวดูสิฮะ ต้นท่วมหัวมะพร้าวไปแล้วอ่ะ
เออเออไม่ถึงปี
ดูและนี่คือเปิดก๊อกรถเลยเหรอ
ก๊อกนี่คือคือว่าจะต่อมาจากตรงนู้นเลยค่ะ
เออเปิดวาล์ว
แล้วนี่เปิดรถอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้เลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับป้าพา
<laughs>
เล่นเปิดก๊อกแบบนี้เลยนะฮะบ้านบ้านผมนี่ใช้สปริงเกอร์ป้าพานี่เล่นหัวก๊อกเลยนะครับ
ทุกก๊อก
อ๋อก็คือเปิดจากตัวใหญ่มันก็จะไหลหมดเลย
ค่ะ
เล่นเป็นก๊อกเลยนะฮะ ก็คืออย่างที่น้องพลอยถามก็คือมาตามสายนี่เลยเนาะ
มาตามสายค่ะเราจะมันอ่าวาล์วจะอยู่ด้านนู้น
คือบาดาลนะไม่ใช่นะไม่ใช่น้ำนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำบาดาล
อ่าโอเคไม้ก่อนผมอยากให้ดูว่านี่ต้นยังไม่ถึงปี
มาน้องเวีย
นี่มาแล้ว
นะครับ ไม่ถึงปีนะครับต้นก็สูงแล้วแล้วก็ ปกติมะพร้าวนะครับก็คือประมาณสามปีครึ่งถึงห้าปีเราได้เก็บผลผลิตแน่นอนครับป้าภาครับ
นู่นสามปีครึ่งถึงห้าปี
อืมเนาะแต่ผมชอบใจจังเลยเปิดหัวก๊อกรดน้ำเลย
เปิดวาล์ว
เออ
<laughs> เปิดวาล์วแล้วออกทั้งแถวเลย
อืมเยี่ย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 ม ทำไมถึงเลือกมะพร้าวทับสแกครับป้าภาครับ
อ๋อมาชอบเหรอป้าพาก็เคยเอาอีกจังหวัดหนึ่งแต่ป้าพาก็เปลี่ยน
ครับ ครับ
เปลี่ยนก็มาเลือกทับสะแก เพราะว่าทับสะแกนี่ว่า มันมันดั้งเดิมมะพร้าวน่ะถึงมันต้องมันแน่
ครับ ครับผม
ลูกใหญ่แน่
ครับผม
ป้าพาก็ชอบเอาทับสะแก
อ่าโอเคเลยแล้วป้าพามาปลูกเนี่ย ทำไมป้าปาถึงถึงเลือกที่จะใช้บริการของทางไร่พงพญาให้มาปลูกให้ทำไมป้าไม่ไม่ให้น้องเบียร์ไม่ให้คนแถวนี้ปลูกอะครับ
อ๋อ ป้าพาก็มั่นใจนะมั่นใจซื้อของเขาก็อยากให้เขามาปลูกให้
ครับ ครับ
อ่า
อืม
แบบว่าคือว่ามั่นใจอะนะ
ครับ
มั่นใจคนปลูกอ่ะ
ครับผม
อ่ามั่นใจคนปลูก
อ่าว่าว่าทางทีมสวนก็มีประสบการณ์นะครับปลูกมะพร้าวกันมาเป็นอาชีพอยู่แล้วนั่นก็น่าจะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปลูกมะพร้าวมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ กันนั่นแหละได้ป้าพาก็สบายใจ
ครับผมป้าคิดยังไงครับในอนาคต
อ๋อแบบว่าปลูกมะพร้าวเนี่ยคือว่ามันกินได้ยาวนาน
อืม
นะพอต่อไปพ่อป้าพาไม่อยู่ก็ลูกหลานก็ได้กินต่อ
ครับ อืม
อ่าได้กินต่อ
อืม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 
แล้วมะพร้าวแกงเนี่ยมันก็ดั้งเดิมนะ
ครับ
มันดั้งเดิมแล้วก็ป้าพาก็คนดั้งเดิมก็ชอบอ่ะ
ครับ
ชอบ
อืมโอเคเลยดีมากเลยครับป้าภาครับก็อยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับถ้าหากว่ามีที่รกร้างว่างเปล่านะครับอย่าปล่อยให้ทิ้งไว้เฉยๆเพราะว่าผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีมันก็ยังไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าเราเอามะพร้าวมาปลูกขำๆนะลงปลูกขำๆไว้
ชอบ อืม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 
สามสี่ห้าปีเราก็ได้กินผลแล้วคือการปลูกมะพร้าวเนี่ยมันจะเหมือนมีบำนาญนะครับก็คือเก็บได้ทุกเดือนเลยนะครับหลังจากที่มันเก็บได้แล้วเนาะมะพร้าวก็จะมีรายได้เพลินๆอ่านะครับ
ค่ะ เราเราได้บ้างอ่ะ เราได้บ้างเวลาผลออกเราก็สบายใจอ่ะ
ครับผม ครับผมอืมอืม
อ่าได้บ้าง
อืมอืมอืม
ที่ที่ป้าพารู้มาที่เกาะสมุยครั้งนึงเขาก็ได้หลายหมื่นอยู่นะเก็บครั้งนึงอ่ะ
ครับ อ่าครับผม
อ๋อได้หลายหมื่นอยู่ที่เกาะสมุยอ่ะ
อืมเอานะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจอยากจะเยี่ยมชมสวนมะพร้าวนะครับแล้วไปทับสแกมันก็ไกลเนาะก็อยากจะมาเยี่ยมชมที่สุราษฎร์คนที่อยู่โซนรอบๆสุราษฎร์นครชุมพรตรังอะไรแบบเนี้ยจะมาเยี่ยมชมสวนป้าพาได้ไหมครับ
ได้ค่ะมาเลย
สวนป้าพาอยู่ที่ไหนนะครับบอกเพื่อนอีกทีหนึ่ง
น้องเบียร์อยู่อยู่ที่ทับทอนอยู่ที่ทับทอนหมู่ห้า
สวน หมู่ห้าทับท้อนนะครับใกล้ๆกับศาลเจ้าแม่ทับทิม
หมู่ห้า ใกล้ๆกับศาลเจ้าแม่ทับทิม
วิ่งเข้ามาปุ๊บจะเห็นเลยว่าสวนคุณยายใช่ไหมสวนคุณยายหรือบ้านคุณยาย
บ้านสวนคุณยาย
บ้านสวนคุณยายนะครับก็เข้ามา
เข้ามาได้เลย
ปั๊บ
ถึงไงป้าพาไม่อยู่ก็เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเองได้เลย
แล้วพม่าเขาไม่ว่าอะไรล่ะครับ
ไม่ว่าไม่ว่า
ใครก็ไม่รู้มาเอาเป็นว่าเพื่อนสมาชิกถ้าจะเข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมนะครับโทรหาป้าพานิดนึงเบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับโทรหาป้าพาสักคำว่าจะขอมาเยี่ยมชมป้าว่างป้าจะมาดูด้วยป้าไม่ว่างจะได้โทรบอกพม่าว่าเดี๋ยวจะมีแขกเนาะเอาอย่างนั้นดีกว่า
เขาไม่ว่า ค่ะค่ะอย่างนั้นก็ได้
นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามชมสนใจเรื่องการปลูกมะพร้าวนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด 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 ผมพร้อมรับสายทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ